เสกมือเลยครับวันนี้ผมมาพูดครับแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้พูดต่อหน้าคณะาชนขนาดนี้นะครับก็วันนี้จะพูดในประเด็นของการนักแต่งเพลงนะเพราะว่าข้างนอกเขเขียนว,ว่าผมเป็นนักร้องนักแต่งเพลงแล้วก็เวลาที่มีคนบอกว่าเฮ้ยลูกเป็นนักร้องเนี่ยไม่น่าอายมากแล้วก็ผมมักจะโดนคนมองเสมอว่า หน้าหน้ามือ,อย่างนี้งเป็นนักร้อ,ยอยงได้ยังไงวันนี้ผมขอข้ามไปวันนี้ขอเป็นนักแต่งเพลงอย่างเดียวครับขอเชิญครับการนัแต่งเพลงเนี่ยก็มันก็ใช่ว่าจะเป็นงานที่มันก็เป็นงานสบายแต่ว่ามันก็ใช่ว่าจะเป็นงานที่สบายใจตอลอดเวลาหลายคนที่มีแฟนมีเพื่อนมีพ่อมีแม่เป็นนักแต่งเพลงก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีปัญหาเหมือนกันคืออาจจะมีการเือลอยบ้าง มีอาการนอนไมห่หลับหัวเธอมีอาการเกรงขัดค,คนพวกนี้ผมเชื่อว่าหลายคนในี้มีอาการเกรงกว่าคนปกติมากผมก็เคยมานั่งคุยว่าเฮ้ยทำไมพวกเรามันเก่งวะก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่เราเกรงเพราะเรากลัวว่าเราจะทําไม่ได้เหมือนที่เราเคยทํามาก่อนเรากลัวว่าเราจะคิดงานไม่ออก อย่างในภาษาฝรั่งเนี่ยผมรู้ที่เดียวนะเขาใช้คำว่า writer's block นะครับคือคือมันเป็นคนที่เหมือนจะได้เดินหน้าแล้วก็เหมือนจะได้ทำอะไรต่างๆในชีวิตมากแต่ว่ามันมีบล็อกากั้นมันไว้ไม่ให้มันคิดออกมันมีอะไรบางอย่างในหัวใจทำให้มันไม่กล้าท,ที่จะที่จะแต่งเพลงไม่กล้าที่จะทำหนังไม่กล้าที่จะ ถ่ายรูปไม่กล้าจะทำอะไรก็ตามที่ที่มันถูกดีไซน์มาให้ทำนะครับผมก็เลยมานั่งคุยเพื่อนว่าเฮ้ยเอ้บล็อกเนี่ยจริง,รงๆแล้วมันเกิดจากอะไรจริงๆแล้วมันเกิดจากสิ่งแวดล้อมภายนอกหรือวมันเกิดจากใจเราเองนะครับ <c oughs> ก็วันนี้มาดูกนะทงของที่บ้านมันต้องเกิดจากการล้มสามอย่างนี้ออกไปนะครับขอเสียบมือด้วยครับ <c oughs> <c oughs> ภาพที่ผมผมเลือกมาก่อนจะเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนะครับ ก็ขอโทษด้วยจริงครับผมคิดว่าคนเราแต่งเพลงไม่ออกคิดงานไม่ออกเนี่ยส่วนใหญ่มันเกิดจากความเก๊กเวลาเราเห็นคนเก๊กเนี่ยเราจะมักจะหมั่นไส้ไอ้ความเก๊กนี่มันเกิดจากอะไรความเก๊กมันไม่ได้เกิดว่าเกิดมาแล้วมันเก๊กหรอกผมว่ามันเกิดส่วนใหญ่คนหล่อคนหน้าตาดีมันจะขี้เก๊กเพราะว่ามันกลัวว่ามันจะไม่หล่อไอ้คนที่แต่งเพลงไม่ออกเนี่ยมันเคยแต่งเพลงแล้วสมัยที่เราแต่งเพลงแรกๆเนี่ย เราแต่งอ,อกหดแหละแต่พอแต่งแล้วแม่งเสือกตังมาเพลงเนี้ยชิบหายกูเราก็ต้องเราก็เริ่มเก๊กเราก็เริ่มเราเริ่มกายเป็นคนหลอ่อเราเริ่มกายเป็นคนหล่อในงานของเราเราคิดว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าเราไม่หล่อขึ้นมาใครจะมองเราบ้างเนี่ยดังนั้นผมคิดว่าเรา่าจะลบไอ้ท่าน,นี้ไม่ค่อยเกี่ยวเลยจริงๆแล้วคือผมพยายามบอกว่าให้ลบจินตนาการด้านมืดออกนะครับเรามักจะแบกโลกไว้ในฝัอของเรานะครับ อันนี้เราก็คิดว่าเรามักจะคิดไปเองว่าถ้าเราแต่งเพลงเพลงหนึ่งแล้วแม่งเสียงไม่ดังแม่ต้องไม่รักเราคนรักเราต้องทิ้งเราไปไม่มีงานจ้างเราต้องแบกบลังเก่งๆไว้บนมือทุกคนต้องทุกอย่างที่เราสร้างมาทั้งหมดเนี่ยมันต้องจากเราไปแต่จริงคิดไปเองทั้งเพลงนะครับก็คือผมก็เคยแต่งเพลงแล้วไม่ดังมา เยอะมากนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ก็ยังพอได้อะอันที่สองน,นะครับอันที่สองคือลบลบกูรูออกนะครับข้าวเทียนนี่คือเป็นเซิร์ชคำว่า,ากูรูใน Google แล้วมันก็ออกมาเองแันนี้นะกูรูเนี่ยอันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนกันแต่ว่าน่าสนใจดีคือกูรูเนี่ยมันทำให้เราแกกเหมือนกันคือหลายคนเพื่อนเรา หรือใครก็ตามแต่ที่ที่ที่มักจะหวังดีกับเราอันนี้เป็นไม่เท่าพยากรก็จะมองเห็นข้างหน้าเขาเขามักจะเขามักจะหวังดีกับเราแล้วก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยมันชอบคิดว่าตัวเองเป็นกูรูคือเฮ้ย็นเพลอย่างเงี้ยออกไปมึงไม่ได้หรอกมึงไม่นังชัวร์แต่ว่าสังเกตว่าไอกคนที่พูดแบบนี้ได้เนี่ยมันจะไม่ใช่นักแต่งเพลงหรอกคนที่พูดแบบนี้ได้เนี่ยคือมันใช้หลักสถิติเอาว่าเพลงแบบเนี้ยมันได้เว้ย ไองานแบบนี้มันได้คือไคนพวกนี้มันพูดพูดหลังจากที่ที่งานมันออกแล้วไปครับมันมันมันดังแล้วอะ่ะมันเหมือนกับหมอดูที่บอกว,ว่าคุณเป็นนักแต่งเพลงใช่ไหมแล้วก็มีเปปราอยู่ในเืองอารมณ์นั้นนะครับก็อันนี้ก็เป็นสามตาเลยครับเป็นกูดูหลายตามากสังเกตว่าจะมีภาวประตูหมดเลยเพราะว่าอ่าลมันที่สามครับอันที่สามนี ถ้าแต่งเพลงไม่ออกเนี่ยผมว่าในใจเราของคนทํางานพวกนี้มักจะมีความที่คิดว่าตัวเองเก่งแล้วก็ชอบคิดว่าเราเราสามารถทําทุกอย่างได้เองแล้วเป็นคนใจร้อนที่พอเวลาที่สมมติเราให้คนนี้อ่ะช่วยำทาทานองให้หน่อยแล้วเขาก็หายหายต่อไปเนี่ยเราก็จะมักจะไม่รอเขาเออกูทําเองก็ได้อยากให้ลบลบความมัลติแคสของตัวเองออกนะครับลบลบความคิดที่ว่ากูทาได้ทุกอย่างลงนะครับอย่างนันคือยนจจะมีวิชากระจกเงามือนบุพานะครับ ซึ่งเขาเขาก็จะแยกม่ากนกะ็ไปคนนี้ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวคนนี้ก็ไปทําอะไรก็ได้นี่ครับเป็นภาพที่ผมอยากให้ทุกคนทําคือนารุโตะจะสั่งทรัพยากรคนได้ดีมากนะครับคือมีเพื่อนๆที่คอยซัพพอร์ตหลายๆอย่างนะครับก็จริงๆผมว่าคนเรามันอาจจะเคยทําได้ทุกอย่างอาจจะเคยทําเองมาหมดทุกอย่างแต่ว่าเมื่อวันที่เราคิดไม่ออกเนะี่ยอันนี้ไม่เกี่ยว มันก็จะมีเพื่อนเราบางคนที่ทําได้ดีกว่าเราอย่างอย่างเกิรเจนเนเรชั่นเนี่ยก็จะมีคาแรคเตอร์ต่างกันไปคนนี้ก็นมใหญ่บ้างคนนี้ก็ขาสวยบ้างอะไรเงี้ยครับคือเห็นไหมวงดังๆมันจะต้องมีคาแรคเตอร์ต่างกันเนี่คืออันที่จบนะครับก็คือเมื่อเราลบสามสิ่งนี้ออกจากชีวิตได้เราก็จะสามารถทําลายบล็อกที่อยู่ในใจเราได้เหมือนมาริโอในภาคนี้นะครับ แต่ว่าเต็ดทุกอย่างได้เมื่อได้กินเห็ดยักษ์นะครับเวลาก็คืนเต้จนจริงครับต้องเัฟมือด้วยครับนี่ไม่มีไรนผมอยากเรียนแบบเฉยครับนะขอบคุณครับ